สุขภัณฑ์ 1 ชิ้น ขนาด 3 ลิตรนะ 3 ลิตรนะรุ่น3รุ่น 323 นะครับนะ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมขอนำเสนอครับ เป็นในเรื่องของอ่างล้างหน้าแขวนติดผนังนะครับ รุ่น 834A สีขาวอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะได้ราคาพิเศษในราคาเหลือเพียง 4,390 บาทครับนี่ราวจับโมย่าราวตรง SN 110 ครับ ตัวนี้ Grab Bar นี่นะเหลือเพียง 509 บาทนี่ม่านโมย่านะครับ วัสดุโพลีเอสเตอร์รุ่น ACS 211451 นะครับ 219 บาทครับ ในเรื่องของชุดสายฉีดชำระสแตนเลสนะ จากแบรนด์ฮอน 659 บาทก๊อกอ่างล้างหน้าเดี่ยวดีๆนะครับนะ ไว้ใช้สักตัวหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นในตัวนี้เป็นของฮอนเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นก๊อกอ่างล้างหน้าเดี่ยวขออนุญาตนะครับ F2014 เราจัดให้เหลือเพียง 1,290 บาทครับนี่ตะกร้าผ้ารุ่น RL ACS นะ 21145 จากโมย่า 179 บาทจ้า ที่ผมจะมานำเสนอตุรุ่นนี้เป็นอ่างล้างหน้าแขวนครับ รุ่น 910 SWTO จาก American Standard นี่ American Standard รุ่นนี้นะเป็น 2 ชิ้นนะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า TF 2696 SCW นะครับ เหลือเพียง 3,290 บาทครับนี่เป็นในเรื่องของกระเบื้องพื้นนะเซอร์มิเมอร์ซิโอวูดสีเทาครับ นี่นะ สีเทา รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น EXC PM จากแบรนด์ทารานะครับเป็นกล่องละ 219 บาทครับ เป็นสีสวยเลยตัวนี้นะครับ เป็นกระเบื้องพื้นไซส์ 20คูณ90 เซนนะ Cyan Coffee ชื่อเฉดสีของเขาจากทาราอีกเช่นเดียวกันเหลือเพียง 799 บาทครับกันบ้าง เป็นกระเบื้องผนังนะฮะสี Danat Grey นะครับตัวทารานะเพียง 199 บาทครับ ดีไซน์หนึ่งนะครับเป็นกระเบื้องผนังเหมือนกันนะขนาด 7.5คูณ30 เซนครับนะเป็นเฉดสี Cloudy Jet สีเขียวนะครับ 379 บาทครับ